ผมไม่รู้ว่าพรรคอื่นเป็นอย่างไรแต่พรรคอื่นเคยบริหารประเทศมาหมดแล้ว พรรคก้าวไกลไม่เคยบริหารประเทศและสัญญาได้ว่าถ้ามีโอกาสถ้ามีอำนาจจะเอาอำนาจนั้นไปรับใช้ประชาชนไม่เอาไปหาความร่ำรวยให้กับตัวเองเริ่มที่หัวถ้าหัวไม่ทุจริตหางก็ไม่ทุจริตและต้องไม่ไปอยู่ในระบบอุปถัมภ์อย่างนั้นถ้าเข้าไปอยู่ในระบบอุปถัมภ์อย่างนั้นเข้าไปมีอำนาจก็ต้องทุจริตคอร์รัปชันดังนั้นต้องเอาคนนอกเข้าไปคนที่ไม่เคยทำงานการเมืองไม่เคยมีบุญคุณหรือความแค้นต้องทดแทนใครถึงจะจัดการการทุจริตได้ถ้าเป็นคนเดิมทำไม่ได้ครับต้องเป็นคนใหม่ที่มีพลัง มีพลังและมีความกล้าหาญถึงจะเข้าไปจัดการการทุจริตได้ครับขอบคุณครับ
จบก่อนเวลาด้วยซ้ำนะครับ ก้าวไกลยังไม่เคยเป็นรัฐบาลเลย แต่ที่นั่งอยู่บนเวทีนี้ เป็นรัฐบาลมาแล้วทั้งนั้นครับ